อ ชอบสายพันธุ์ไหนนะครับ ก็จะได้เลือกสายพันธุ์ที่เราจะ นำมาปลูกได้
ไร่เติมสุข
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการคั้นน้ำนะครับ อ้อยเจ็ดสายพันธุ์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างของสีกันนะครับ ดูที่สายพันธุ์แรกก่อนครับสีสำโรงหนึ่งนะครับนี่นะครับ สีค่อนข้างออก เขียว เหลืองนะครับเขียวอ่อนก็สีสวยนะครับ ต่อมาเป็นอ้อยขอนแก่นสามนะครับ สีค่อนข้างออกค้ำนะครับ เขียวค้ำ นี่นะครับ แล้วก็ สายพันธุ์ที่สาม ครับเป็น สุพรรณห้าศูนย์นะครับ สีออกเขียวอ่อนสวยนะครับสีสวยเลย สายพันธุ์ที่สี่ครับเป็นสุพรรณเจ็ดสองครับสีจางออกมาหน่อยนึงครับจาก จากสุพรรณห้าศูนย์นะครับส่วนสายพันธุ์ที่ห้านะครับเป็น อ้อย อาร์ เค ศูนย์สาม นะครับสีก็ค่อนข้างเขียวเข้มนะครับแต่ไม่ค้ำถึง ขอนแก่นสามนะครับ สายพันธุ์ที่หกเป็นอ้อยสายน้ำผึ้งใต้นะครับ สีก็ออกเขียวอ่อนสวยเช่นกันครับ สายพันธุ์อ๋อสายพันธุ์ที่หกเป็นขอโทษครับเป็นสิงคโปร์น้ำผึ้งนะครับ สี ก็ออกเขียวสวยเหมือนกันครับสุดท้ายสายพันธุ์สุดท้ายเป็นสายพันธุ์สายน้ำผึ้งใต้นะครับ สีออกเขียวเหลืองครับคล้ายๆกับ สีสำโรงหนึ่งครับแต่สีอ่อนกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบวัดความหวานกันครับ เดี๋ยวเราจะเริ่ม จากอ้อยสีสำโรงหนึ่งก่อนนะครับอันนี้อายุก็ประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนครับ จะ เราก็จะส่องดูนะครับ ความหวานอยู่ที่ สิบสี่บิตนะครับ
ดู
สายพันธุ์ต่อไปเป็น ขอนแก่นสามนะครับ เดี๋ยวพ่อทำก่อนลูกพ่อทำก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวตอมค่อยทำทีหลังนะคะ เดี๋ยวพ่อส่องก่อนครับ ความหวานอยู่ที่สิบห้า ปิดนะครับ อ่าโอเค ให้แม่ส่องบ้าง ต่อไปเป็นสุพรรณบุรีห้าศูนย์นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อทำให้ครับลูก
แต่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 
อ่าเดี๋ยวตามบีบตามบีบตามบีบ บีบครับ บีบครับ บีบ พอ
อ่ะปิดครับ
โอเค ปิดแล้วส่องกัน แล้วพ่อผ่าน ครับ
อืมแต่แต่
ความหวานอยู่ที่ สิบสองจุดห้านะครับ ถึงสิบสามไหม
ตอมอย่าเพิ่งเปิดสิลูก
ตามเดี๋ยวเพิ่งเปิดครับ
มันไม่ชัดมัน มันเล็กมาก
สิบ
กล้องแทบจะไม่เห็น
เอ็ดสิบสอง สิบสองจุดห้าประมาณสิบสองจุดห้า เดี๋ยวเดี๋ยวนะลูกเดี๋ยวแป๊บนึง ต่อไปเป็นสุพรรณเจ็ดสิบสองนะครับ บีบครับบีบครับครับเอาปิดเลยครับเป๊ะโอเค ถือไว้นะครับอย่าให้ตกนะครับ ได้ไหมครับ มาพอดูบ้าง
อืม
เห็นนะ ความหวานอยู่ที่โอ้โหหวานมากครับ สิบหกบิตครับ อ่า ระยะเวลาการปลูกเท่ากันสุพรรณเจ็ดสิบสองมีความหวานสูงกว่า สุพรรณห้าสิบนะครับ อันนี้ก็อยู่แต่ละพื้นที่ด้วยนะครับไม่เหมือนกันครับ การดูแลรักษาด้วยนะครับการ
ถ้าเขาจะเป็นคนบีบนะ
อ่าต่อไป อ่าต่อไปเป็น อาร์ เค ศูนย์สาม นะครับ จะทดสอบนะครับว่าอ่าเป็นอย่างไรนะครับ
เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ
เก้าสิบเก้า
เก้าสิบเก้าเลยเหรอ
อ่าประมาณ สิบสี่จุดห้า บิตนะครับ อาร์ เค ศูนย์สาม นี่เรา อายุประมาณหกเดือนเองนะครับ
เห็นลางๆ
สุดท้ายเป็นอ้อยสิงคโปร์อ่าเดี๋ยวสายพันธุ์ก่อนสุดท้ายนะครับ เป็นสิงคโปร์น้ำผึ้งนะครับ สิงคโปร์น้ำผึ้งได้ สิบห้าจุดห้า บิตนะครับ ถือว่าความหวานก็สูงครับ อ้อยหกเดือนนะครับ เดี๋ยวสายพันธุ์สุดท้ายเป็นอ้อยสายน้ำผึ้งใต้นะครับ
ถ้าตรงนี้คืออะไร
ประมาณสิบห้า
ความหวานได้สิบห้าบิตนะครับ ครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการทดสอบ คั้นน้ำอ้อยเจ็ดสายพันธุ์นะครับของไร่เติมสุขนะครับ
ใช่
เพื่อนๆก็ลองตัดสินใจดูนะครับว่า ชอบสายพันธุ์ไหนนะครับ ก็จะได้เลือกสายพันธุ์ที่เราจะ นำมาปลูกได้ ตรงกับ ที่เราอยากได้จริงๆนะครับดูสี ดูความหวานแล้วก็ กลิ่นนะครับว่า สายพันธุ์ไหน จะหอมอร่อยหรือว่า เป็นรสชาติที่เราชอบนะครับ อันนี้คือผ่านไปหนึ่งคืนนะครับสำหรับ น้ำอ้อยที่เราคั้นและนำไป แช่ตู้เย็นไว้ ในช่อง แช่ของนะครับธรรมดา เพื่อทดสอบ การเปลี่ยนแปลงของ สีนะครับว่า น้ำอ้อย สายพันธุ์ไหน สีเป็นอย่างไรบ้างครับเดี๋ยวดูพันธุ์แรกกันก่อนครับ อันนี้คือ ขอนแก่นสามนะครับ ดูสีของเขานะครับออกเป็นสี น้ำตาลไหม้นะครับหรือสีคล้ายๆกับ น้ำชานะครับคือสีเขาจะคล้ำ อ่าไม่สวย นะครับอันนี้ก็คือว่า ถ้านำไปขายก็ไม่น่ารับประทานแล้วครับ ไม่สามารถเก็บไว้ได้นะครับ สายพันธุ์ที่สอง อาร์ เค ศูนย์ สาม ครับ ลองดูนะครับ สีคล้ายกันกับขอนแก่นสามเลยนะครับแต่ว่าจางกว่านิดนึงนะครับ อันนี้ก็ไม่เหมาะสำหรับนำไปคั้นน้ำขายนะครับ เพราะว่า เอ่อ จะทำให้เสียลูกค้านะครับ สีแบบนี้นะครับ ไม่น่ารับประทานครับ ต่อไปสีสำโรงหนึ่งนะครับ สีก็ คล้ำจากเดิมนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าเทียบกับสุพรรณห้าศูนย์หรือว่าสิงคโปร์น้ำผึ้งแล้วเนี่ย มองด้วยสายตาผมว่าสิงคโปร์น้ำผึ้งจะสีสวยกว่านะครับ นี่นะครับ สายพันธุ์ที่สี่สิงคโปร์น้ำผึ้งนะครับ ดูสีของเขานะครับ ยังสีเขียวสวยน่ารับประทานอยู่เลยนะครับ สายพันธุ์ที่ห้าสุพรรณบุรีห้าศูนย์ครับ สีก็ยังสวยอยู่ครับ ไม่ค้ำนะครับ แล้วก็สุพรรณบุรีเจ็ดสิบสองครับ อ่า สีใกล้เคียงกันกับสุพรรณบุรีห้าศูนย์นะครับ สุดท้ายครับ อันนี้คือสายน้ำผึ้งใต้นะครับ สีออกเขียวเหลืองนะครับ ก็ถือว่าสีสวยนะครับ สามารถนำไปคั้นน้ำขายได้ครับ สรุป อ้อยเจ็ดสายพันธุ์ที่เรานำมาทดลองคั้นน้ำนะครับ มีอยู่ห้าสายพันธุ์นะครับ ก็คือสีสำโรงหนึ่งสิงคโปร์น้ำผึ้งสุพรรณบุรีห้าศูนย์สุพรรณบุรีเจ็ดสองแล้วก็สายน้ำผึ้งใต้นะครับ ที่สีสวยนะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับนำไปคั้นน้ำขายน้ำอ้อยสดนะครับ ส่วน อาร์ เค ศูนย์ สาม นะครับโดยส่วนตัวแล้วผมเห็นว่ามันสีมันจะค้ำไปหน่อยนะครับ ไม่เหมาะที่จะเอาไปคั้นน้ำขายนะครับ สามารถนำไปทำเป็นไซรัปหรือว่าน้ำตาลก้อนได้นะครับ เพราะความหวานเขาก็มีสูงนะครับ ส่วนขอนแก่นสามนะครับ อันนี้ก็ไม่เหมาะอย่างยิ่งนะครับ ที่จะนำมาคั้นน้ำขายเพราะสีดำไปแล้วนะครับ นำไปส่งโรงงานผลิตน้ำตาลได้นะครับ หรือว่าจะทำน้ำตาลก้อนหรือทำไซรัปก็ได้ครับ เพราะว่าเขามีความหวานที่เข้มข้นอยู่แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราทำขึ้นมาก็เพื่อ อ่า เป็นตัวอย่างนะครับให้ให้เพื่อนๆที่กำลังคิดจะ ปลูกอ้อยนะครับ สามารถใช้เป็นข้อมูลนะครับ ในการคัดเลือกสายพันธุ์อ้อยที่เราจะนำมา คั้นน้ำ ขายนะครับหรือว่าจะปลูก ขายแบบ ส่งโรงงาน เพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจนะครับ ถ้า เห็นว่ามันมีประโยชน์อยู่บ้างนะครับ อขอ หนึ่ง ไลค์หรือหนึ่งถูกใจให้เราด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม เพจของเรานะครับช่องของเราเพื่อจะได้ไม่พลาด คลิปวิดีโอต่อไปของ ไร่เรานะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ